สวัสดีค่ะทุกท่าน ตรงนี้คืออ่างเก็บน้ำคลองยางนะคะ ถนนมุ่งหน้าไป สุวรรณสอนนะคะ ตรงนี้คืออำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกค่ะ ซึ่ง ต้นน้ำของอ่าคลองวังกะทะที่เรามีที่ดินแบ่งปันให้ในหนึ่งงานขึ้นไปนะคะ น้ำจะไหลมาจากอ่าคลองชลประทานไปที่หน้าที่ของเราเลยนะคะ เรามีที่ดินแปลงเล็กหนึ่งงานขึ้นไปนะคะ วันนี้ยังเหลือไม่กี่แปลงค่ะ เพราะว่าเราให้ผ่อนได้ฟรีดอกเบี้ยนะคะ เหลือสองแปลงเท่านั้นสำหรับท่านที่นะคะสนใจที่ทำเลดีอากาศบริสุทธิ์สดชื่นในจังหวัดนครนายกอำเภอปากพลี นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในที่ดินของเรากันนะคะอ่าใครสนใจติดต่อด่วนค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า สอง ค่ะ ยินดีพาชมพื้นที่ก่อนตัดสินใจค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า ตรงนี้คือที่อ่าเข้ามาจากสุวรรณสอนสองกิโลครึ่งนะคะ จะเจอรีสอร์ทช่อทิพย์รีสอร์ทนะคะ แล้วก็จะพบกับบ้านพักคนชรานะคะ ตรงนี้ที่เข้ามาจากเส้นสุวรรณสอนนะคะ ที่ของเราหนึ่งงานขึ้นไปนะคะ จะอยู่ด้านหลังบ้านพักคนชรานี้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาให้ชมกันนะคะ จากเส้นสุวรรณสอนเข้ามานะคะ ใครที่กำลังมองหาที่แปลงเล็กนะคะนะเรามีที่สวยๆค่ะในทำเลอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะคะ ส่วนหนึ่งไร่นะคะ ก็จะตรงไปนะคะทาง ดีค่ะนะคะตรงเข้ามานะคะเป็นทางเลี้ยวซ้ายนะคะจะเจอป้ายบ้านนาธิราชและอ่าเลี้ยวขวานะคะ บ้านหนองสะอมนะคะหนึ่งไร่เหลือแปลงสุดท้ายหนึ่งงานก็จะว่างอยู่นะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า สอง ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เรามีที่ดินมาแบ่งปันให้นะคะ หนึ่งร้อยตารางวาขึ้นไปแปลงเล็กนะคะ โปรโมชั่นพิเศษเลยในอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นที่ที่เรา ปรับพื้นที่นะคะ ถมให้เรียบร้อยเลย แบ่งแยกโฉนดเรียบร้อยเลย โปรโมชั่นเราให้ผ่อนกันได้นะคะ วันนี้เหลืออยู่แค่สองแปลงนะคะ ใครกำลังมองหาที่ในอำเภอปากพลีวิวสวยงามอากาศบริสุทธิ์นะคะ ตรงนี้จะอยู่หลังบ้านพักคนชรานะคะ จะเห็นวิวเขาใหญ่เลยนะคะน่าสนใจติดต่อขอรายละเอียดด่วนเลยนะคะสองแปลงสุดท้ายในราคาแปลงละ สี่แสนห้าหมื่น หนึ่งร้อยตารางวาหรือหนึ่งงานนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อที่เบอร์เจ้าของที่คุณนุนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ค่ะ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า สอง ค่ะ ยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ คุ้มจริงๆเลยที่นี่อากาศบริสุทธิ์ทำเลดีมากเลยนะคะ ในอำเภอปากพลีนะคะ เรามีที่ดินแบ่งปันให้แปลงเล็กนะคะหนึ่งร้อยตารางวาขึ้นไปนะคะ มีคลองน้ำนะคะ ไหลผ่านหน้าที่เลย มีถนนนะคะ ตรงนี้จะรอเทคอนกรีตอยู่นะคะนะที่สำคัญที่ของเราทุกแปลงมีโฉนดแบ่งแยกเรียบร้อยเลยสองแปลงสุดท้ายค่ะนะคะ ใครสนใจจะออมที่ผ่อนที่กับเรา ตอนนี้ฟรีดอกเบี้ยนะคะนะสนใจขอรายละเอียดได้ทุกวันทุกเวลาค่ะ ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะเจ็ดสิบกิโลจากรังสิตนะคะ ห่างจากถนนสุวรรณศรสองกิโลครึ่ง เห็นวิวเขาใหญ่เลยอากาศดีเป็นธรรมชาติสุดๆเลย ใครสนใจติดต่อสอบถามขอรายละเอียดด่วนค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า สอง นะคะ ติดต่อคุณนุเจ้าของที่โดยตรงค่ะ สวัสดีค่ะ